ตั้งใจสำรวมใจของตนให้แน่วแน่เวลานี้เรามาประชุมกันก็เพื่อที่จะทำใจให้สงบเพื่ออบรมปัญญาให้เกิดขึ้นปัญญามันจะเกิดได้ก็เพราะอาศัยจิตเป็นสมาธิ พออาศัยจิตตั้งมั่นปัญญามันจึงเกิดขึ้นได้คนขาดปัญญานั่นแหละมันจึงพ้นทุกข์ไปไม่ได้เพราะว่าความพ้นทุกขน์นี้มันเป็นเรื่องเฉพาะตัวใครตัวเราคนอื่นนั้นจะช่วยคนอื่นไม่ได้เลย ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนให้คนเราฝึกพ้นอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นมีแต่ปัญญาเท่านั้นแหละจะช่วยตนในพ้นทุกขั้นสุดท้ายนะแต่ขั้นต้นเราก็เริ่มกันมาแต่ข้อวัดปฏิบัติเริ่มจากการให้ทานน่นและมา โดยลำดับจนมาถึงขั้นภาวนาอบรมปัญญาให้เกิดขึ้น <c oughs> จึงสามารถละกิเลสภายในจิตใจนี้ได้เพราะว่าปัญญานี่ยอมสอนจิตนะจิตตั้งมั่นลงไปแล้ววันนี้ปัญญาเกิดขึ้น ปัญญากลับมาสอนจิตอีกทีหนึ่งสอนให้มันรู้จักความทุกนี่แหละก่อนอื่นถ้าหากว่าจิตนี้มันไม่รู้จักความทุกในชีวิตในขันห้าอันนี้มันก็ไม่เบื่อไม่น่ายเมื่อมันเมื่อเมื่อมันไม่เบื่อมันก็ยึดถือไว้ เมื่อมันยึดถือไว้เวลาร่างกายสังขารอันนี้มันวิบัติลงก็เป็นทุกข์เดือดร้อนพราะไปยึดของไม่เที่ยงไว้มันก็เป็นอย่างนี้แหละคนเราไม่รู้จักทุกข์แตเท่ากับว่าไม่รู้จักของไม่เที่ยงนั่นเองเนี่ยเพราะสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ทนได้ยากลําบาก ดังนั้นนะ่ะพระศาสดาจึงได้ทรงสอนให้คนเราอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นพอเมื่อปัญญาเกิดขึ้นแล้วมานึกถึงอุบายต่างๆมาสอนจิตนี่ได้ถ้าปัญญาไม่เกิดแล้วนึกถึงอุบายอะไรก็ไม่ได้ไม่มีอุบายใดที่จะมาสอนจิต ได้เลยทีนี้เราจะบังคับให้มันลากกิเลสเอาดื้อๆอย่างนี้นะมันมันไม่ได้ <c oughs> เหมือนเด็กๆนั่นไครูเท่าในะดมันยิ่งร้องให้มันยิ่งกลัวมันยิ่งไม่เอาไหนเลย <c oughs> ถ้าปลอบโยนเข้าไปพูด นั้นนันนี่นี่ให้มันดีอกดีใจหาของเล่นให้มันแค่นี้มันก็หายร้องให้ทันทีเด็กๆนะังเมื่อมันได้ของที่มันชอบใจแล้วจิตนี้ก็เช่นเดียวกันนั่นแหละเมื่อมันยังไม่เห็นทุกยังไม่เห็นเหตุให้เกิดทุกมันดับเหตุให้เกิดทุกไม่ได้ เหตุอันนั้นแหละมันครอบงามจิตใจทำให้ใจมืดมนอนทการเพราะฉะนั้นจะไปบังคับตัวเองให้ลากกิเลสเอาดือด้อมันจึงไม่ได้นะเพราะมันยังมองไม่เห็นนี่ต่อเมื่อใดเราได้มาสอนใจนี่ใช้อุบายปัญญาสอนใจนี่ให้เห็น ทุกข์เห็นภัยในวตาสงสารนี่ให้เห็นว่าดวงกิจที่มาอาศัยอยู่ในร่างกายนี้นะมันแสนทุกข์แสนยากแสนลำบากอันนี้แหละที่บุคคลจะแสวงหาทางออกจากทุกขนะ์กรก็พาะมาเห็นว่าดวงกิจนี่มาอาศัยอยู่ในขันห้านี้ไม่ใช่ว่ามันอยู่สบายเมื่อไร่อะ พะมาอาศัยอยู่ในของไม่เที่ยงร่างกายนี้มันก็แปลผันกระทบกระทั่งกับจิตอยู่เสมอเสมอถ้าเวลามันไม่สบายโรคภัยเวียดเบียนยิ่งกระทบใหญ่จิตใจเนี่ยกระวนกระวายอยู่ไม่เป็นสุขเลยแต่อาศัยตัณหายอมจิตใจคนเราหัก ไม่เบื่อหน่ายในทุกเหล่านี้เป็นทุกข์ก็ร้องให้ควรค้างอยู่เฉยๆนี่แหละแทนที่จะคิดเบื่อคิดหน่ายดํารีว่าทำอย่างไรหนอนเราจะพ้นจากทุกเหล่านี้ไปได้มันไม่คิดไม่ดํารีคนส่วนมากนะมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจึงติดอยู่ในทุกท่านผู้เท่พ้นทุกไปได้นั่นก็เพราะท่าน อบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้วก็มาดำริในใจว่าทำอย่างไรห,หนอเราจะพ้นจากทุกข์ในขันหนานี้ไปได้ก็เมื่อพิจารณาดำริอย่างนี้มันก็เกิดความรู้ความเห็นขึ้นมามละตัณหาเสียเมื่อละความอยากความที่เอทะยานต่างๆได้แล้วเช่นนี้ จิตใจนี่มันก็ไม่ได้ยึดมันในขันห้าว่าเป็นตัวเป็นตน่ะไรบนี้เพราะความอยากอันนี้อยากให้ขันห้านี้เที่ยงยั่งยืนอยากให้ขันง้านี้สวยงามหาเครื่องประดับประดามาตกแต่งเข้าไปอย่างนี้นะหาอ,อาหารดีๆมาให้มันรบประทานหายาดีๆมาให้กิน บำรุงมันไว้เพื่อให้มันอยู่ยั่งยืนนานทีนี้เมื่อมันไม่เป็นไปตามใจหวังบ้านีบำรุงเท่าไหรเท่าไรก็ยังมีโรคภัยมาเบียดเบียนบีบคั้นทำให้ร่างกายนี้กระซับกระสายแปรผันไปต่างๆนานา จิตใจที่อาศัยอยู่นี่มันไม่ได้พิจารณาให้รู้เท่ามันก็เป็นทุกข์นั่นแหละนี่แหละถ้าผู้ดรดมรตันหาความอยากนี่เสียได้ความทุกข์ทางใจก็ไม่มีคือว่าการที่อยากให้ร่างกายเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นี่อย่าไปนั่นอย่าไปอยากมันละมันหมด พออยากให้มันเป็นอย่างไรมันก็ไม่เป็นไปตามใจหวังเนื่องจากว่ามันไม่ใช่ของใครอ่ะไม่อยู่ในบังคับบัญชาของผู้ใดทั้งหมดฉะนั้นเราจะบังคับให้มันเป็นไปตามใจหวังจะไปได้อย่างไรอ่ะก็มาใช้ปัญญาสอนจิตใจเข้าไปอย่างนี้นะแล้ว ตัณหาความอยากให้ร่างกายเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันก็ไม่เกิดขึ้นแล้วแบบนี้นะอืมันเห็นชัดแล้วนี้ถึงอยากให้มันเป็นได้มันก็ไม่เป็นไปตามใจหวังก็วางอเุเบกขาลงเสียเลยดีกว่าอืมันจะไม่เป็นทุกข์ใจอไม่เสียใจเวลาร่างกายอันนี้วิบัติลงไม่ดีใจแล้วเพลิดเพลินเคินประมาณในเวลาร่างกายนี่อยู่เย็นเป็นสุข ทำใจให้เป็นกลางวางใจให้เป็นหนึ่งต่อขันห้านี้นี่แหละจะเป็นทางพ้นทุกขพ้นจากขันห้านี้ไปได้ก็เพราะไม่ยึดถือขันห้าเมื่อไปยึดถือขันห้านี้แล้วมันก็เป็นดันว่าละทั้งบุญทั้งบาปเสียหมดเลย พวงวางขันห้าได้โดยทั้งพวงแล้วก็ททำบุญก็ไม่เป็นบุญทำบาปก็ไม่เป็นบาปหมายความว่าไม่ทำบาปนั่นแหละไอ้ไม่เจตนาทำบุญเพื่อตนเองเจตนาทำเพื่อผู้อื่นทำความดีต่างๆตนเองนั่นมันพอหมดแล้ว พอทำบุญพอหมดแล้วนะมันถึงละขันห้ามันจึงพงจึงวางขันห้านี้ลงได้ถ้าบุญไม่เพียงพอ,พพอจะมาพงมาวางขันห้านี้ไม่ได้เลยมันเป็นอย่างนั้นดังนั้นแหละเมื่อผู้ใดรู้ว่าบุญของตนยังน้อยยังไม่พอที่จะปรงจะวางขันห้าได้ก็ ใช้ขันห้านี่แหละทำบุญกุศลไปเรื่อยๆอย่าใช้มันไปทำบาปาใช้มันทำแต่บุญแต่กุศลแต่ที่การงานที่มันเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นนั่นเว้นจากมิจฉาชีพทันนวะไม่เลี้ยงชีวิตโดยทางผิดศีลผิดธรรมหาเลี้ยงชีวิต อยู่แต่ในกรอบแห่งสินแห่งธรรมใ้การหาเลี้ยงชีพนี่นะว่าสำคัญมากนะคิดดูให้ดีอันบุคคลทำบาปอยู่ในโลกอันนี้มันก็เพื่ออาชีพนี่แหละเพื่อปากเพื่อท้องนี่เองนยะเพื่อร่างกายอันนี้แหละเห็นเขามีรถยนต์ขี่สบายสบายเอาก็อยากให้ร่างกายอันนี้ได้นั่งสบายบ้าง ดิ้นโดนสแสวงหาเงินให้ได้พอซื้อรถแล้วก็ไปซื้อรถมาขี่กันนี่นะความอยากให้ร่างกายอันนี้มีความสุขความสบายมันก็เป็นตัณหาอันหนึ่งบานนการหาเงินเมื่อหาเอาโดยทางสุจริตไม่ได้ทันอกทันใจ ก็หาเอาในทางทุจริตช่อโกงเอาหลอกลวงเอาจี้ปล้นเอาอะไรหมดนี่นะโดยเข้าใจว่าเงินเขาหาไว้แล้วเราไปจี้ไปปล้นเอามาอย่างง่ายไม่ต้องกำฝนทนแดดทำการงานอะไรก็ได้เงินมาใช้ฟรีฟ ไม่ถึงอกเขาไม่นึกถึงอกเขาอกเราเลยให้เขาเจ้าของเงินนะเขาจะเป็นทุกข์เป็นโศกอย่างไรไม่คำนึงถึงเขาจะอดอยากลำบากอย่างไรก็ไม่คำนึงว่าแต่ตนเองได้มาใช้สอยตามความประสงค์รรบเป็นอันพอใจแล้วอันนี้แหละนาฟาผู้อบรมจิตใจ ทำใจให้สงบเจริญปัญญาให้เกิดขึ้นก็ต้องพิจารณาหาเลี้ยงชีพโดยทางสุจริตให้ได้เมื่อปัญญามันเกิดขึ้นแล้วมันมองเห็นหรอกทางแห่งการเลี้ยงชีพโดยทางสุจริต <c oughs> ด้วยอำนาจบุญด้วยอำนาจคุณพระรัตนไกรผู้ใดเชื่อจริงๆ ได้สร้างให้เกิดไม่มีขึ้นในใจแล้วเมื่อเราติดขัดอะไรก็อธิษฐานใจถึงคุณพระรัตนกรัยนั่นอธิษฐานใจถึงบุญกุศลความดีที่ทนทำม,มาหากว่ามีจริงก็ขอให้อุปสรรคความขัดข้องนั้นนั้นจงลุกล่วงไปด้วยดีขอให้ข้าพเจ้า ดำเนินชีวิตนี่ไปโดยสะดวกสบายอย่าได้ขัดข้องหากว่าบุญกุศลมีตนเลื่อมใสในคุณพระรัตนไกรายจริงหากมีจริงๆบุญคุณเหล่านี้มันกอ็อาจสามารถที่จะบรรดาลให้อุปสรรคความขัดข้องนั้นน้นรู้ร่วงไปได้ เพ้นเสียแต่กรรมเวรหนหลังมันตามมาสนองอันนั้นไม่ได้มันไม่มีอิทธิพลใดๆที่จะเหนือกรรมเหนือเวรที่บุคคลกระทำเอาแล้วนั้นได้เลยมันมีตั้งแต่บุญกุศลเท่านั้นแหละเมื่อรู้ว่าตนมีกรรมมีเวรแล้วก็สร้างบุญกุศลให้มากขึ้นไปเรื่อย แล้๋ยวก็ละบาปที่ตนได้รุ่มหลงทำมาเหล่านั้นอธิษฐานใจละเว้นให้เด็ดขาดไปเลยอันนี้ะจะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ถ้าผู้ใดมีกรรมมีเวรตามสนองเอาอันนี้เมื่อตนยังรู้ตัวว่ายังละกิเลสไมห่หมด ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าถูพะนิพานก่อนแคนี้ก็ตั้งใจสร้างกุศลคุณงามความดีเข้าไปตั้งใจไหว้พระนั่งสมาธิภาวนา <c oughs> อบรมใจให้สงบระงับจเจริญปัญญาพิจารณาสังขารน,นามรูปอันนี้ ให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเสมอไปอันนี้จะเป็นการอบรมอินทรีย์อบรมปัญญทรีย์ให้แก่กล้าขึ้นในใจปัญญามันจะเกิดได้กับพราะเราประกอบอย่างที่ว่านี้แหละหัดคิดหัดวิจารณหัดพิจารณาการพิจารณาก็าพิจารณาอยู่ในถาดสี่ขันหานี้แหละ เพราะว่าใจมันหลงยึดหลงถืออยู่ในขันห้าอันนี้ถ้าไม่พิจารณาสอนใจนี่ให้รู้แจ้งในขันห้าตามเป็นจริงแล้วอย่างนี้มันจะไม่ยอมปรงุงไม่ยอมวางเลยเมื่อมันไม่วางขันห้านี้แล้วมันยึดขันห้านี้อยู่แล้วมันก็ยึดไปทั่วโลกนี้แหละวันนี้นะลามปามไปทั่วแหละ อยากได้สิ่งใดก็ยึดมั่นในสิ่งนั้นไว้ในใจเนี่เป็นอยู่อย่างนี้ <c oughs> <c oughs> เพราะฉะนั้นแหละการที่บุคคลมาเพียรพยายามละก,กรรมมันชั่วออกไปจากกิจใจเสียทำแต่กรรมดีเข้าใส่ไว้อย่างนี้เมื่อกรรมดีมันมีกำลังมากพอมันก็ขจัดกรรมชั่วล่ะนั้นออกไป จากกิตใจให้หมดไปเรื่อยๆถ้าบุคคลไม่ยอมละกรรมชั่วเสียก่อนแล้วจะมาเจริญภาวนาเจริญปัญญาสอนจิตให้หลุดพ้นจากขันห้าหรือหลุดพ้นจากกิเลสตัณหานี่มันไม่ได้เลยไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จงพากันเข้าใจความหมาย เพราะการยึดถือขันห้านี่ไว้แล้วมันก็สร้างกิเลสขึ้นมาซ่อนอยู่ในขันห้านี่แหละถ้าหาว่าบุคคลมาใช้ปัญญาสอนจิตนี้ให้ปล่อยวางขันห้านี้ไปเรื่อยๆเช่นนี้กิเลสไม่มีที่ซ่อนแล้วเพราะว่าเมื่อจิตปล่อยวางขันห้านี้ตามสภาพแล้ว ความโลภโกรธหลงตัณหามาณนะทิฐีอะไรมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ที่กิเลสมันตั้งอยู่ได้ก็เพราะจิตมายึดขันห้านี่แหละไว้ให้พากันเข้าใจทีนี้คนส่วนมากนะไม่ค่อยสนใจกันเลยนะเรื่องมูนี้ก็เพราะฉะนั้นมันจึงเที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่ ไม่รู้แล้วรู้รอดนั่นเลยมันจึงไม่ได้ถึงสวรรค์ถึงพรนิพพานง่ายๆเพราะไม่สนใจเลยนะไม่สนใจในชีวิตของตัวเองเนี่ยสนอยู่หรอกสนแต่เพียงว่าทำยังไงหรอเราจะมีเงินมาใช้ทำยังไงจึงมีอาหารดีๆมารับประทานทำยังไงเราจะได้เรือนหลังใหญ่ๆโตๆอยู่อาศัย ทำอย่างไรถึงจะได้รถยนต์คันงา,งามๆมาขี่อะไรมมนี้นะไอ้มันสนใจชีวิตของตัวเองเแค่นี้แหละสนใจแต่ความเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้เท่านั้นเองขอให้มีความสุขในปัจจุบันนี้เป็นพอแล้วไม่ไม่นึกถึงอนา,าคตแห่งชีวิตเลยไม่นึกถึงว่าตนนั้นยังละกิเลสไม่ขาด เพราะฉะนั้นเมื่อลากกิเลสไม่ขาดแล้วกิเลสมันก็บรรดาลให้คนทําดีบ้างทําชั่วบ้างกรรมดีกรรมชั่วนั่นแหละนําจิตวิญญาณให้ไปเกิดอีกอย่าสงสัยเลยหากคนยังมีกิเลสความอยากความบั้นายอยู่ตราบใจความเกิดอีกก็ย่อมมีอยู่ตราบนั้นก็เมื่อรู้ตัวว่าตนยังลากกิเลสไม่หมด เช่นว่ามาแล้วนั่นเนี่ยเช่นนี้เนะี่ยควรจะทำอย่างไรอ่ะก็ควรสร้างบุญกุศลความดีเข้าไปอะ่ะสิ่งใดชั่วเราก็ละเว้นมันไปมันคาอยู่กรรมชั่วนี่แหละคนเราจะพ้นทุกข์ไปไม่ได้นะกรรมชั่วมันนวงเหนียวให้เกิดเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นสัตว์เปรตบ้างเป็นสัตว์อสุรกายบ้าง เป็นสัจจะฉานบ้างนี่ตามบุญตามบาปกรรมที่ทำนั้นก็เ <c> ม <oughs> ื่อไปเสวยทุกข์อยู่ในนรกอวัยภูมิอย่างนี้มันก็ไม่มีเวลาที่จะได้ทำความดีอะไรเลยมีแต่เสวยทุกขเวทนาอยู่อย่างนั้นดังนั้นแหละมันถึงนานพ้นทุกข์ได้ ก็พอบะมันคากรรมชั่วดังกล่าวมานั้นเนี่ยผู้ใดรู้แล้วนะพยายามรับเว้นกรรมชั่วให้ได้อยา่สาไปสะสมกรรมชั่วใส่ตัวเองกรรมชั่วก็มีอยู่ห้าอย่างดังที่กล่าวมาแล้วนั่นเนี่ยกระทงย้ำอีกการฆ่าสัตว์ถึงรักทรัพย์หนึ่งประพฤติผิดในกามหนึ่ง กล่าวมุสาวาดึงดื่มสุราเมลัยกัญชายาฝิ่นเฮโรอีนหนึ่งนี่การทำชั่วห้าอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างมันก็เป็นอกุศลกรรมสิวะนี่เป็นกรรมชั่วเมื่อจิตเป็นผู้มีเจตนาใช้กายใช้วาจาทำพูดบาปกรรมมันก็เกิดขึ้นที่จิตก็ตั้งอยู่ที่จิตนั้นแหละ มันเป็นอย่างนั้นถ้าสะสมให้ม,มากๆเข้าไปการทำบุญมีแต่น้อยอย่างนี้นะบาปมันก็มีอิทธิพลเหนือบุญบบนี้เวลาจวนจะตายบาปนั่นแหละมันให้ผลกรนบบนี้นะสุดข้าลงไปสู่นรกอบายภูมิให้ได้ท,ทนทุกข์ทรมานอยู่นั้นอีก นี่คนเราเมื่อยังไม่รู้แจ้งในคำสอนของพุทธเจ้าตาตายแล้วซึ่งจะไม่ได้ทำบาปไม่มีเพราะมันไม่รู้นี่มันหลงมันเมาอีกอย่างหนึ่งก็ไปคบคนชั่วเข้าไปเขาก็พาทำบาปทำกรรมไปเรื่อยๆอย่างนี้นะนี่แหละความไม่รู้นี่นะมันมีโทษมากมายกายกองดังนั้นอย่าพากันนิ้งนอนใจ ให้ไว้พระภาวนาทำใจให้สงบระงับอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นโดยนึกถึงอุบายต่างๆสอนใจนี่นะให้ละอุปทานความยึดปั้นถือมัน่นต่างๆดังกล่าวมาแล้วนั่นนะ่ะได้ชื่อว่าเราทำบุญกุศลเนี่ยครบวงจรไปเลย ทานมีแล้วกอพยายามให้มีศีลศีล้มีแล้วพยายามไหวพระนั่งสมาธิภาวนาเมื่อภาวนาไปจิตใจมันอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้วเอาชนะกิเลสแต่ละอย่างละอย่างได้เช่นนี้มันก็ได้รับผลคือมีความสุขความเย็นใจไปโดยลำดับอันนี้แหละท่านเรียกว่า การปฏิบัติให้ครบวงจรให้พึงเข้าใจไว้ถ้าผูใ้ใดมีแต่กินทานธรรมดาหรือรักษาศีลก็รักษาไปอย่างนั้นแหละ <c oughs> ไม่เอาจริงเอาจังอย่างนี้นะนั่นชื่อว่าทำบุญกุศลไม่ครบวงจรขาดไหวพระขาดภาวนามันก็ไม่ได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่ได้ผลที่หน้าชื่นอกชื่นใจบุคคลผู้มีภาวนาด้วยอย่างนี้ชำระใจที่มัวหมองอยู่ด้วยอุปกิเลตต่างๆให้ใจผ่องใสสะอาดเข้าไปอย่างนี้นะเมื่อใจผ่องใสแล้วก็มีความสุขความสบายคนเราก็มองเห็นผลแห่งการกระทำความดีที่ตนทำมาแล้วและกําลังทำอยู่นี่นะ เห็นว่าเราเดินถูกทางแล้วบัดนี้ก็ได้ปีติในใจก็ได้ความเอิบอิีมในใจอันนี้แหละเรียกว่าผลการบำเพ็ญบุญกุศลก็ให้พบวงจรเช่นเดียวกับทางโลกเขาทำมาค้าขายเขาก็ทำไปถ้าไม่ครบวงจรนะมันก็อยู่ไม่ได้การค้าการขาย ทำไปไม่ได้เพราะไม่มีผลกำไรก็ทิ้งแต่จะขาดทุนเป็นอย่างนั้นอันนี้การปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่ก็เหมือนกันถ้าบุคคลมีแต่ให้ทานธรรมดารักษาชิ้นก็ได้บ้างเสียบ้างอย่างนี้มันก็มีบาปเกิดขึ้นมาแทรกแซงอยู่ในชีวิตจิตใจนี่ เพราะฉะนั้นบุญกุศลอะไรที่ทำมามันก็เป็นบุญที่มัวหมองไม่ผองใสสะอาดใจก็ยังมัวหมองอยู่เป็นอย่างนั้นไม่เบิกบานไม่มีความสุขเท่าที่ควรทีนี้เมื่อผู้มาอบรมข้อวัดปฏิบัติสามประการนี้ให้พร้อมกันไปดังกล่าวมาแล้วนะ บุญกุศลก็เกิดขึ้นในจิตใจก็ผ่องใสสะอาดเพราะไม่มีบาปมาแทรกแซงนี่ให้พากันเข้าใจเหตุที่พระองค์เจ้าสทรงแสดงข้อปฏิบัติสามประการนี้ให้พุทธบริษัทบำเพ็ญในพร้อมกันไปนะมันจะได้รับอนิสงส์อันยิ่งใหญ่ไพศาลคือทำให้ได้บุญมากๆไม่มีบาปมาแทรกแซง มันก็พ้นทุกข์ไปได้โดยลำดับไปไม่หวนกลับไปหาทุกข์ในอบายภูมิทั้งสีอีกต่อไปดังแสดงมา